สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเช้ากับลาวเที่ยงนะคะ ประจำวันที่ 13 ตุลาคม 65 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวเช้าตัวเด่นก็คือ 7 กับ 8 5 กับ 1 นะคะ 70 71 73 75 78 79 80 82 84 86 88 815 571 840 115 117 ถ้าเป็น 1 ก็ให้ดูตรงนี้เด้อนี่ จับคู่ก็ 7 1 1 7 7 5 5 7 7 8 8 7 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปลาวเที่ยง 1 กับ 4 3 กับ 6 1 0 1 1 1 3 1 4 1 6 1 7 1 9 4 0 4 1 4 2 4 3 4 6 4 7 4 9 1 4 2 1 4 6 4 6 3 แล้วก็ 1 3 5 นะคะ 4 3 1 ไม่เด้อ จับคู่ก็ 1 3 3 1 1 6 6 1 1 4 4 1 4 6 6 4 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้ง2แนวทางนะคะ อย่าลืมจับคู่ซื้อด้วยกันเด้อ อย่าลืมดูของเมื่อวานด้วยนะ มันชอบเอามาออกตามหลัง ของวันที่ 12 เนาะ 12 เดี๋ยวเขียนให้ 9 กับ 7 6 กับ 0 6 กับ 0 อันนี้ 12 เนาะ อันนี้ 12 5 กับ 7 8 กับ 9 นี่ ของย้อนหลังเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกันแล้วกันนะ จับคู่ซื้อเอา ถ้าไม่ชอบแนวทางจะรูดก็รูดยาวเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ให้นะคะ เฮงๆปังๆทุกคนทุกแนวทางนะ สวัสดีค่ะ